จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มนักศึกษาด้านกฎหมายอนาคตไกล ถูกกล่าวหาว่าก่อคดีฆาตกรรม สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังอาชญากรรมที่สร้างขึ้นจากเหตุการณ์จริง เรื่อง Extremely Wicked Shockingly Evil and Vile หนังปี 2019 นำแสดงโดยแจ็คเอฟรอน ลิลลี่คอลลิน ฮาร์ลีโจเอลออสแมน และคายาสโคเดลาริโอ ปี 1985 เมื่อเท็ดเฮลลิสมาเยี่ยมที่คุกก็ดีใจ ผิดกับเธอที่มองเขายังสงสัยก่อนจะถาม เขาจำวันแรกที่พบกันได้ไหม ซึ่งเขาก็จำได้เพราะหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็น จากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปที่ซีแอตเทิลปี 1969 เพื่อนในพาลิสมาดื่มยังบาร์ของมหาวิทยาลัย เพื่อให้ลืมแฟนเก่า เธอเลยบ่นคงไม่มีใครอยากคบกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบเธอ แต่เพื่อนก็ไม่เห็นด้วย เพราะเห็นหนุ่มหล่อตรงนั้น หรือก็คือเท็ดนั่งมองเธอมานานแล้ว ด้านเท็ดในที่สุดก็ตัดสินใจเข้าไปจีบลิส เธอที่รู้สึกดีเลยยอมให้เขาไปส่งที่บ้าน แล้วจังหวะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย พี่เลี้ยงที่เห็นเธอกลับมาแล้วก็ออกมาลา เท็ดเลยได้รู้ เธอมีลูก แต่เขาก็ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจ เธอที่ดีใจเลยชวนเขาเข้าไปในบ้าน หลังลิสพาเท็ดไปเจอลูกสาว เธอก็ชวนเขาขึ้นเตียง แต่แล้วก็เกิดเปลี่ยนใจ โดยโกหกว่ารู้สึกเหนื่อย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมยังให้เธอมานอนพักบนแขนของเขาอีก นั่นเลยทำให้เธอรู้สึกดีกับเขาครับ รุ่งเช้าเมื่อลิสตื่นก็พบเท็ดไม่อยู่แล้ว ส่วนลูกสาวก็หายไปทำให้เธอตกใจ แต่สักพักก็เจอเขาพาลูกสาวมานั่งทานอาหารอยู่ในห้องครัว โดยที่เขากำลังทำอาหารรอเธอ เธอเลยรู้สึกชอบเขายิ่งขึ้น ในปี 1974 เท็ดกับลิสยังคงคบกัน แล้วเขาก็ช่วยเลี้ยงดูลูกของเธอเป็นอย่างดี ทำให้เธอมีความสุข ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ย่านคิงเคาน์ตี้มักมีเหตุหญิงสาวถูกทำร้ายและฆาตกรรม ตำรวจเลยเริ่มทำการสืบสวนจนได้เบาะแส คนร้ายเป็นชายหนุ่มพูดจานุ่มหู โดยใช้วิธีหลอกล่อเหยื่อซึ่งเป็นหญิงสาว โดยการทำเป็นแขนเจ็บ แล้วขอให้พวกหลอนช่วยยกเรือขึ้นรถโฟล์คสวาเกนซึ่งจากภาพร่างคร่าวๆที่ได้มาจากพลเมืองดี ก็เหมือนเท็ดไม่มีผิดณรัฐยูทาห์ปี 1975 ขณะเท็ดกำลังขับรถก็ถูกตำรวจเรียกให้จอด เขาที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเลยแก้ตัว เขาเป็นนักศึกษากฎหมายอยู่ที่มหาวิทยาลัยในรัฐนี้ แต่อาศัยอยู่กับแฟนที่ซีแอตเทิลเลยต้องขับรถไปไปกลับกลับทว่าตำรวจก็สังเกตเห็นกระเป๋าน่าสงสัยอยู่ในรถ จึงทำการจับกุมเขาครับ เมื่อเท็ดกลับมาหาลิสก็ถูกเธอตบ พอรู้ข่าวเรื่องที่เขาถูกจับกุม เขาเลยแก้ตัว โดยที่ภาพได้ย้อนกลับไปให้เห็น หลังเขาถูกจับ เมื่อตำรวจได้รื้อข้าวของในกระเป๋าออกมาดูก็สงสัย เขาอาจเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นในเมืองเมเร ที่หญิงสาวคนหนึ่งเกือบถูกสังหาร โชคดีที่หนีรอดมาได้ ซึ่งพอหล่อนถูกพามาชี้ตัวผู้ต้องสงสัยก็เลือกเท็ดเพราะจำเขาได้อย่างแม่นยำนั่นเลยทำให้เขาถูกสั่งฟ้องทว่าก็ได้รับการประกันตัวออกมาด้านเท็ดเขาบอกลิสเขาเหลืออีกแค่4 เทอมก็จะเรียนจบแล้วดังนั้นเราจะแต่งงานมีบ้านแล้วเลี้ยงสุนัขแบบที่ฝันกันไว้ สุดท้ายเธอเลยหายโกรธเขา แล้วพอเขาพาเธอและลูกออกไปทานอาหารก็บอกที่ผู้หญิงคนนั้นเลือกเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะตำรวจเอารูปของเขาไปให้หล่อนดูก่อนจะชี้ตัวแต่นั่นก็ยังไม่แย่เท่ากับที่ตำรวจหมายหัวของเขาไว้แล้วเพราะมีบางคนให้ชื่อของเขากับตำรวจเธอเลยถามแล้วเขารู้ไหมใครทำแบบนั้นเมื่อเท็ดบอกลิสว่าเขาไม่รู้ใครให้ชื่อเขาก็ชี้ให้เธอดูรถที่จอดอยู่ด้านนอกว่ามันติดตามดูเขาตั้งแต่กลับมาซึ่งเขาก็มั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเอง ทันใดนั้นลูกที่วาดรูปเสร็จก็เรียกให้ทั้งคู่ดูรูปเขาที่เห็นเธอยังเป็นกังวลเลยปลอบทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ขณะเท็ดไปนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดสาวๆต่างก็หันมาส่งยิ้มให้เพราะเขาเป็นหนุ่มรูปหล่อส่วนลิสเธอตัดสินใจไปตรวจดูกระเป๋าเดินทางของเท็ดแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติหลังเท็ดอ่านหนังสือสักพักสาวคนหนึ่งที่เห็นข่าวเขาเลยไปแจ้งกับรปภ.สุดท้ายเขาเลยถูกเชิญออกจากห้องสมุดทำให้เขาโกรธแล้วยิ่งเห็นรถคันนั้นมาแอบตามดูเขาไม่เลิกก็โกรธเข้าไปใหญ่ขณะลิสกำลังนอนหลับเท็ดก็มาทำอะไรลับๆล่อๆเธอที่ตกใจตื่นเลยถามเขาทำอะไรและพอรู้เขากำลังอ่านหนังสือสอบและที่ต้องใช้ไฟฉายก็เพราะไม่อยากปลุกเธอเธอก็ขำไม่หยุดกระทั่งได้ยินเขาขอเธอแต่งงานเธอที่ดีใจเลยเข้าไปจูบเขาครับ 23 กุมภาพันธ์ ปี 1976 ทนายอธิบายให้เท็ดฟังที่ทางรัฐยูทาห์จ้องเขาเป็นพิเศษเพราะเขามีชื่ออยู่ในลิสต์ผู้ต้องสงสัยของทางซีแอตเทิลในคดีฆาตกรรมหญิงสาวหลายรายเนื่องจากมีใบหน้าคล้ายกับภาพสเก็ตของคนร้ายแถมยังมีรถโฟล์คสวาเกนนั่นเลยทำให้เขาเซ็งมากเมื่อเท็ดไปขึ้นศาลหญิงสาวก็ยังคงยืนยันเขาคือคนที่ทำร้ายหล่อนแต่ที่หล่อนมั่นใจขนาดนั้นก็เพราะทางตำรวจเอารูปของเขามาให้หล่อนดูก่อนจะชี้ตัวแถมรถที่เท็ดใช้ก็ไม่ตรงกับที่หล่อนบรรยายลิสที่มาเป็นกำลังใจให้เขาเลยค่อยโล่งอกขณะเท็ดพาลิสไปเลือกดูสุนัขที่จะรับมาเลี้ยงก็ได้เจอกับหญิงสาวชื่อคาโรซึ่งเคยทำงานด้วยกันลิสที่เห็นคาโรเหมือนจะชอบเขาเลยรีบแนะนำตัวเองซึ่งพอคาโรรู้จักเท็ดว่าเธอคือคู่มั่นก็ถึงกับอึ้งไปแต่สักพักก็ให้กำลังใจเขาเรื่องคดีที่เขาจะต้องรอดแน่เพราะไม่ใช่คนแบบที่โดนกล่าวหาอีกอย่างหญิงสาวพวกนั้นก็คงจะจำเขาสลับกับหนุ่มหล่อคนอื่นลิสที่ไม่ค่อยพอใจเลยขอตัวเท็ดไปเลือกสุนัขด้วยกันต่อหลังเท็ดได้ยินลิสยืนยันจะไม่มีวันทิ้งเขาทั้งคู่ก็หันไปเลือกสุนัขแต่เจ้าสุนัขก็กลัวเขาสุดท้ายเลยไม่ได้สุนัขกลับมาเลี้ยงเขาที่กลัวเธอจะเสียใจเลยสมมติว่าตัวเองเป็นสุนัขแล้วไปขย่ำก่อนจะมีอะไรอะไรกับเธอ ณวันขึ้นศาลเท็ดถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงเลยถูกสั่งจำคุกทำให้เขาตกใจส่วนลิสก็เสียใจเขาจึงรีบหันไปปลอบและบอกให้เธออย่าเพิ่งถอดใจเขาจะแก้ไขทุกอย่างเอง เมื่อเท็ดเข้าไปอยู่ในคุกก็มักจะโทรหาลิสเสมอในขณะที่ลิสเองวันหนึ่งก็ได้รับสายจากนักสืบเธอเลยรีบตัดบทโดยบอกว่าเท็ดบริสุทธิ์ก่อนจะได้รู้นักสืบไม่ได้เข้าหาเธอเพราะคดีเก่าแต่เป็นคดีใหม่ในรัฐโคโลราโดทำให้เธองุนงงมากขณะเท็ดกำลังทำดัชนีคำให้การของตัวเองนักสืบก็มาหาเพื่อหลอกถามเคยไปโคโลราโดไหมดังนั้นในเวลาต่อมาทนายจึงมาต่อว่าที่เขาติดกับนักสืบดังนั้นจึงมีคดีใหม่เพิ่มเข้ามาคือเหตุฆาตกรรมในรัฐโคโลราโดซึ่งทนายก็ไม่มีใบอนุญาตให้ทำคดีที่นั่นเขาจึงต้องใช้ทนายของรัฐหรือไม่ก็ต้องหาเองนั่นเลยทำให้เขาเครียดมากในปี 1977 ตอนนี้เท็ดถูกส่งตัวไปคุมขังอยู่ที่รัฐโคโลราโดเพื่อรอขึ้นศาลทำให้ลิสเครียดเพื่อนเห็นอย่างนั้นเลยพยายามมาปลอบและบอกให้เธอเลิกเชื่อเท็ดเพราะถ้าเท็ดบริสุทธิ์จริงรายชื่อคงไม่ไปโผล่อยู่ในลิสต์ของผู้ต้องสงสัยเธอที่โมโหเลยไล่ให้เพื่อนกลับไปครับเมื่อเท็ดโทรมาหาลิสเธอก็ได้รู้เขาโน้มน้าวศาลให้แต่งตั้งเขาเป็นทนายร่วมจึงได้สิทธิ์ทุกอย่างเหมือนกับทนายทั่วไปดังนั้นจึงมาใช้ห้องสมุดและคุยกับเธอได้อย่างอิสระจากนั้นก็กล่อมเธอให้อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวเขาแต่เธอที่เครียดมากก็ขอวางสายเพราะไม่อยากรับรู้อะไรอีกโดยไม่รู้เลยว่าเพื่อนร่วมงานคอยแอบมองและเป็นห่วงเธออยู่ห่างๆด้านเท็ดเขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมหญิงสาวหลายรายในรัฐโคโลราโดซึ่งหลังศาลพิจารณาจากหลักฐานก็ตัดสินให้เขาต้องเข้ารับการพิจารณาคดีโดยห้ามประกันตัวแถมยังอาจโดนโทษถึงขั้นประหารชีวิตหากผิดจริงทำให้เขาเครียดดังนั้นในเวลาต่อมาเมื่อลิสรู้เรื่องนี้เลยไม่ยอมรับสายของเขาอีกเขาที่เสียใจเลยพยายามฝึกกระโดดลงจากเตียงทุกวันแถมยังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวโดยยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองพร้อมทั้งแซะถ้าตำรวจทำงานแบบนี้ก็จะยังมีคนเสียชีวิตหรือสูญหายต่อไปที่ศาลเมื่อเท็ดมาร้องขอให้ละเว้นโทษประหารชีวิตระหว่างที่พักเบรกเขาที่รู้เจ้าหน้าที่ศาลกิ๊กอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งก็ทำทีเป็นขอใช้โทรศัพท์แล้วอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่มัวไปหลีสาวกระโดดหนีลงจากหน้าต่างก่อนจะปลอมตัวแล้วเดินเท้าออกไปอย่างสบายอารมณ์ส่วนศาลที่รู้ว่าเขาหายไปก็สั่งประกาศจับเขาทันทีด้านลิสเมื่อรู้เท็ดหลบหนีก็คอยดูเขาจะกลับมาหาเธอหรือเปล่าเพื่อเลยเตือนให้เธอเลิกหวังและเชื่อว่าเท็ดบริสุทธิ์สักที หลังเท็ดหนีไปได้6วันก็ถูกจับกลับมาแถมยังโดนตั้งข้อหาเพิ่มลิสจึงรีบไปเยี่ยมเขาเขาที่ดีใจจึงมอบของขวัญโดยเป็นหนังสือที่เขาเคยพูดให้เธอฟังเรื่องการต่อสู้ทางคดีพร้อมย้ำอย่าให้เธอสิ้นหวังในตัวเขาแต่เธอก็ไม่ไหวอีกแล้วเพราะเพิ่งได้รับสายจากทนายว่าคดีในรัฐยูทาห์ของเขาถูกปฏิเสธจึงจะถูกสั่งจำคุก15ปีและอีก90ปีในโทษฐานหลบหนีเขาเลยพยายามบอกเขายังเอาอยู่เธอที่ไม่ไหวจริงๆจึงมอบภาพวาดของลูกให้เขาเก็บไว้จากนั้นก็เดินจากเขามา เมื่อเท็ดมองภาพวาดของลูกทุกวันในที่สุดก็เห็นช่องทางที่น่าจะพอหลบหนีได้ส่วนลิสเธอพยายามจะลืมเท็ดจึงเอารูปของเขาออกจากโต๊ะแล้ววันหนึ่งเพื่อนร่วมงานก็มาชวนเธอคุยทั้งคู่จึงเริ่มสนิทสนมกันในขณะที่เท็ดก็พยายามโทรหาเธอแต่เธอก็ไม่รับสายเขาเลยด้านเท็ดเขาแอบขโมยแผ่นเหล็กมาตัดฝ้าเวลาที่ทุกคนอาบน้ำจนวันหนึ่งก็หลบหนีออกมาได้สำเร็จเพื่อนที่รู้ข่าวเลยรีบโทรบอกลิสส่วนลิสขณะที่นั่งฟังข่าวก็มีคนมาหาทว่าก็ไม่ใช่เท็ดแต่เป็นนักสืบที่มาบอกให้เธอรีบแจ้งตำรวจหากเท็ดมาไม่เช่นนั้นเธอจะมีความผิดในข้อหาช่วยเหลือผู้ร้ายที่สำคัญเขามีอะไรบางอย่างมาให้ดูเพื่อเธอจะได้รู้เรื่องนี้สำคัญขนาดไหนเธอเลยรับเอกสารนั้นมาครับ2สัปดาห์ต่อมาเท็ดที่หลบหนีไปยังรัฐฟลอริดาก็ได้ออกไปเที่ยวผับใกล้ๆมหาวิทยาลัยก่อนจะมีข่าวนักศึกษาหญิง2รายถูกฆาตกรรมส่วนอีก3รายที่อยู่ห้องใกล้เคียงได้รับบาดเจ็บและห่างไปอีกหนึ่งช่วงตึกก็มีหญิงสาวอีกคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสทางตำรวจจึงมั่นใจว่ากำลังรับมืออยู่กับผู้ป่วยทางจิตขั้นรุนแรงขณะเท็ดกำลังขับรถเขาก็ถูกตำรวจเรียกอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขากลับทำร้ายตำรวจและวิ่งหลบหนีดังนั้นในเวลาต่อมาเขาเลยโทรหาลิสโดยบอกตัวเองถูกจับอยู่ที่ฟลอริดาพร้อมย้ำเขาบริสุทธิ์เธอที่กำลังอาการดีขึ้นเลยเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้านนายอำเภอเมื่อได้เจอเท็ดก็บอกจะเล่นงานเท็ดไม่ให้ได้ผุดได้เกิดพอรู้แล้วเขาก่อคดีอะไรไว้บ้างซึ่งรัฐยูทาห์ก็อาจพลาดตัวเขาโคโลราโดอาเซียเขาไปแต่เขาจะจบไม่สวยที่นี่แน่จากนั้นก็สั่งให้คนมาจับเขาเพื่อถ่ายรูปฟันเก็บไว้ ขณะนายอำเภอเปิดแถลงข่าวเรื่องการจับกุมเท็ดและบอกจะฟ้องร้องคดีอะไรกับเขาบ้างเขาก็เข้ามาป่วนจนข่าวทุกสำนักต่างให้ความสนใจแล้วก็ได้รู้ทางตำรวจยังไม่เจอหลักฐานหรือก็คือรอยนิ้วมือของเขาในที่เกิดเหตุเลยแม้แต่นิดเดียวด้านเท็ดเขาพยายามโทรหาลิสแต่เธอก็ไม่รับสายสุดท้ายจึงโทรหาคาโลแทนซึ่งพอเธอมาเยี่ยมเขาก็บอกตัวเองเป็นเบี้ยให้กับนายอำเภอเล่นเกมการเมืองเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งรอบหน้า เธอที่เชื่อและยังรู้สึกดีกับเขาเพราะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนเลยจะย้ายมาอยู่ใกล้ๆเพื่อจะได้มาเยี่ยมเขาง่ายขึ้นทำให้เขาดีใจมากส่วนลิสขณะกำลังอยู่ในสภาพจิตใจย่ำแย่เพื่อนร่วมงานก็มาเยี่ยมเธอที่เห็นเขาเสมอต้นเสมอปลายเลยยอมเปิดใจแล้วให้เขาเข้ามาในบ้านของเธอ เมื่อเท็ดและคาโลได้เจอทนายก็ได้รู้คดีของเท็ดจะเป็นคดีความแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ไปทั่วประเทศอีกอย่างก็มีข้อเสนอมาให้เท็ดว่าถ้าเขายอมรับผิดในข้อหาฆาตกรรมทางศาลจะยอมลดโทษให้เหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตแต่เขาก็ไม่ยอมและยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองคาโรที่ได้ยินอย่างนั้นเลยเสนอตัวจะช่วยแก้ข่าวเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจเขามากขึ้นต่อมาเท็ดก็ไปขึ้นศาลเพื่อสู้คดีซึ่งเขาก็เป็นคนเลือกคณะลูกขุนเองและยังทำหน้าที่ทนายร่วมเพื่อว่าความให้กับตนเองอีกด้วย เมื่อนักข่าวถ่ายทอดคดีของเท็ดออกอากาศสาวๆก็มาให้กำลังใจเพราะชื่นชอบเขาที่เป็นคนมีเสน่ห์ทำให้คาโรไม่พอใจส่วนลิสที่นั่งฟังการไต่สวนผ่านการถ่ายทอดสดก็รู้สึกแย่ที่ได้ยินรายละเอียดของคดีอันน่าสยดสยองที่เธอไม่คิดว่าคนอย่างเท็ดจะทำได้ด้านสาวๆพวกหล่อนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าหลังจากได้ฟังคดีก็หวาดกลัวแต่ก็ต้องยอมรับเท็ดเป็นคนหล่อจึงดูไม่เหมือนคนที่จะไปทำร้ายใครได้พวกหล่อนจึงยังสงสัยเขาได้ทำเรื่องที่ถูกกล่าวหาจริงหรือเปล่าในขณะที่คาโลก็ไปยืนยันความบริสุทธิ์ของเขากับนักข่าวตามที่ได้เตรียมกับเขาไว้ดังนั้นในเวลาต่อมาศาลจึงยอมรับฟังคำคัดค้านของเขามากขึ้นเขาที่ดีใจเลยโทรไปหาลิสแต่ลิสก็หลับส่วนเพื่อนร่วมงานที่อยู่กับเธอก็ไม่ยอมรับสายทันใดนั้นคาโลก็มาเยี่ยมเท็ดเขาที่กลัวเธอจะโกรธเลยโกหกว่ากำลังโทรหาทนายสุดท้ายคาโลจึงไม่ได้ติดใจอะไร ในเวลานี้ลิสเอาแต่นั่งดูการถ่ายทอดสดแล้วก็เริ่มมีหวังเท็ดจะรอดจากคดีเพื่อนร่วมงานที่มาอยู่เป็นเพื่อนเธอเลยรู้สึกแย่มากครับขณะเท็ดกำลังรอขึ้นศาลคณะทนายก็พาแม่มากล่อมเท็ดให้ยอมรับผิดเพื่อจะเหลือแค่โทษจำคุกตลอดชีวิตทำให้เท็ดโกรธคาโลจึงช่วยกล่อมเพราะเธอเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์แค่ไว้ใจคณะลูกขุนไม่ได้ดังนั้นการติดคุกตลอดชีวิตก็ยังดีกว่าโทษประหารเขาจึงบอกทุกคนจะลองเอากลับไปคิดดูที่ห้องพิจารณาคดีในที่สุดเท็ดก็ตัดสินใจต่อว่าทนายแทนที่จะช่วยลูกความกลับพยายามมากล่อมให้เขารับข้อเสนอดังนั้นเขาจึงอยากยืนยันอีกครั้งว่าเขาไม่ผิดทนายที่เสียหน้าเลยจะไม่ยอมทำคดีให้เขาอีกแต่เขาก็ไม่สนทำให้แม่กับคาโรเครียดมากต่อมาหมอฟันก็ขึ้นมายืนยันว่ารอยกัดบนร่างเหยื่อตรงกับฟันของเท็ด 100% เท็ดจึงขึ้นไปแก้ต่างโดยการสอบถามขั้นตอนการทำงานจนรู้หมอทำแบบฟันของเขาไปทดลองกับศพนั่นเลยทำให้เกิดเสียงฮือฮาขึ้นทั้งห้องพิจารณาคดีเพราะเขาพยายามจะชี้ให้เห็นหมอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแบบที่กล่าวอ้างทำให้หมอโมโหเพราะหาอาสาสมัครเป็นๆไม่ได้ เขาเลยพูดแซวจนทุกคนพากันปรบมือและส่งเสียงฮือฮาเหมือนกับกำลังนั่งดูเกมโชว์ผู้พิพากษาเลยสั่งให้ทุกคนเงียบเพราะที่นี่คือศาลอีกอย่างก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะบอกหมอใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือไม่เพราะศาลได้ชี้ขาดและรับรองความเชี่ยวชาญของพยานหรือก็คือหมอท่านนี้แล้วนั่นเลยทำให้เท็ดไม่ค่อยพอใจนักด้านเพื่อนร่วมงานเมื่อมาเจอจดหมายของเท็ดสักพักก็ได้รับโทรศัพท์เท็ดที่ได้ยินเสียงของผู้ชายเลยโกรธทว่าก็ยังขอสายลิสแต่เพื่อนร่วมงานก็ไม่ยอมเพราะกลัวเขาจะทำให้อาการของลิสแย่ลงเขาเลยฝากบอกรักลิสเพื่อนร่วมงานจึงตัดสายทิ้งทันที ขณะลิสรอรับโทรศัพท์ของเท็ดก็นึกถึงช่วงเวลาที่อยู่กับเขายังมีความสุขส่วนเท็ดที่ทนคิดถึงลิสไม่ไหวดังนั้นจึงแอบยัดเงินผู้คุมแล้วเรียกคาโรมามีอะไรอะไรกันแต่ก็ไม่ได้มองหน้าคาโรเธอเลยรู้เขายังคงคิดถึงลิสอยู่เขาจึงรีบแก้ตัวลิสทิ้งเขาแต่เธออยู่ที่นี่ดังนั้นเขาจึงควรแต่งงานมีบ้านหาสุนัขมาเลี้ยงและอยู่กับเธอมากกว่าทำให้เธอดีใจก่อนบอกเธอแพ้ขนสุนัขหลังคาโลขึ้นให้การเท็ดก็ขอให้มีการหาหลักฐานมาใหม่โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ฟันของเขายังไม่บินแต่ศาลก็ไม่ยินยอมสุดท้ายเขาเลยขอคาโลแต่งงานซะตรงนั้นทำให้ลิสที่นั่งดูการถ่ายทอดสดอยู่เสียใจแล้วก็โกรธเพื่อนร่วมงานที่ไม่ยอมบอกว่าเท็ดโทรมาหาเธอด้านเพื่อนร่วมงานเมื่อถูกลิสต่อว่าแล้วเห็นเธอเสียใจเรื่องเท็ดไม่เลิกก็บอกให้เธอเลิกทรมานตัวเองและปล่อยเท็ดไปเสียทีอีกอย่างก็ไม่เข้าใจทำไมเธอจะต้องทำเหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของเธอสุดท้ายเธอเลยเล่าให้เขาฟังคนที่แจ้งชื่อเท็ดให้กับตำรวจจนชื่อของเท็ดไปอยู่ในลิสต์ก็คือเธอเองจากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อลิสเห็นภาพสเก็ตของคนร้ายทางทีวีเธอก็โทรไปแจ้งเบาะแสกับกรมตำรวจคิงเคาน์ตี้เพราะลักษณะของเท็ดและรถที่ครอบครองเหมือนกับคนร้ายไม่มีผิดทว่าพอตำรวจรู้สีของรถไม่ตรงตำรวจก็เลยใส่รายชื่อของเท็ดไว้ในลิสต์นั่นเองครับเมื่อเพื่อนร่วมงานรู้ความจริงว่าคนที่ทำให้เท็ดเข้าไปอยู่ในรายชื่อแล้วถูกจับกุมคือลิสก็บอกสิ่งที่เธอทำนั้นถูกต้องจึงอยากให้ปล่อยเท็ดไปแล้วไม่ต้องเก็บมานั่งเสียใจอีกที่ศาลขณะอัยการพยายามชี้ให้ทุกคนเห็นถึงความโหดเหี้ยมของผู้ต้องหาและชะตากรรมที่เหยื่อต้องประสบทางด้านเท็ดก็บอกกับทุกคนตำรวจมีวิธีการสืบสวนคดีอยู่2วิธีคือ 1. ไปยังจุดเกิดเหตุหาเบาะแสและแกะรอยจนได้ข้อสรุปหรือ 2. เริ่มจากตัวผู้ต้องสงสัยแล้วพยายามทำให้หลักฐานเหมาะเจาะจากนั้นก็สรุปเขาคือผู้ต้องสงสัยที่บริสุทธิ์คนนั้นขณะเท็ดกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวเขาคือเหยื่อที่พวกตำรวจอยากรีบปิดคดีให้ได้เลยทำงานกันอย่างชุยๆเจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งได้คำพิพากษาแล้วซึ่งจังหวะที่เขากำลังจะออกไปฟังคำพิพากษาคาโลก็มาทวงเรื่องอนาคตของเราที่เขาเคยสัญญากับเธอไว้อีกครั้ง ทำให้เขาอึ้งไปแต่สักพักก็ยืนยันเขาตั้งใจจะทำแบบนั้นจริงๆเธอที่ดีใจเลยบอกคงต้องมีบางอย่างเพิ่มลงไปด้วยคือลูกของเรานั่นเลยทำให้เขาตกใจแต่ก็แซงยิ้มแล้วพาเธอไปฟังคำพิพากษาด้วยกันด้านเท็ดเมื่อออกมาฟังคำตัดสินก็พบทุกคดีถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงนั่นเลยทำให้เขาโมโหส่วนคาโลกับแม่ก็เสียใจเช่นเดียวกับลิสที่นั่งดูการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านเมื่อรู้เขาไม่รอดสักคดีก็ร้องไห้ไม่หยุดเพื่อนร่วมงานเลยรีบเข้าไปปลอบเธอ ในขณะเพื่อนและเพื่อนร่วมงานเห็นลิสทำใจได้และตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกคนก็รู้สึกยินดีกับเธอส่วนที่ศาลเมื่อผู้พิพากษาฟังแม่กล่าวไม่อยากให้เท็ดถูกตัดสินประหารชีวิตเพราะผู้เดียวที่มีอำนาจตัดสินใครควรมีหรือไม่มีชีวิตอยู่คือพระเจ้าผู้พิพากษาก็ขอบคุณแม่แล้วบอกกับทุกคนผมเห็นด้วยที่ไม่มีชีวิตใดควรถูกพรากไปโดยไม่ยินยอมเหมือนกับเหยื่อทุกรายของเท็ดที่ถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยมเกินกว่าที่จะเป็นฝีมือของมนุษย์ด้วยกันดังนั้นเท็ดสมควรได้รับโทษจากนั้นก็บอกเท็ดถ้าอยากพูดอะไรก็พูดได้เลยเขาเลยบอกผมจะไม่วิงวอนขอความเมตตาเพราะผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผลที่ผมจะร้องขอความเมตตาสำหรับสิ่งที่ผมไม่ได้ทำดังนั้นผมจึงไม่ยอมรับคำตัดสินนี้เพราะมันไม่ใช่ของผมแต่เป็นของคนอื่นที่ไม่ได้มายืนอยู่ในศาลวันนี้นั่นเลยทำให้ผู้พิพากษาถึงกับต้องถอนหายใจแล้วย้ำเขาคือผู้กระทำผิดจริงและชื่อก็อยู่ในคำตัดสินของคณะลูกขุนแล้วจึงอยากให้เขาดูแลตัวเองเพราะจริงๆเขาเป็นคนฉลาดและน่าจะเป็นทนายที่ดีได้ทว่ากับเลือกทางเดินผิดเขาที่ได้ยินเลยถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่10 ปีต่อมาขณะลิสกำลังทำงานเลขาก็นำจดหมายมาให้ซึ่งพอเธอเปิดอ่านก็ทำให้รู้เท็ดเขียนมาถึงเธอเพราะอยากให้ได้รู้ความจริง ที่คุกในฟลอริดาปี 1989 ก่อนที่เท็ดจะต้องนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าในวันพรุ่งนี้ข่าวทุกสำนักต่างก็รายงานเรื่องราวของเขาที่พยายามจะพบจิตแพทย์เพื่อจะถูกบอกเขาไม่พร้อมสำหรับการประหารแต่ก็ไม่เป็นผล ด้านเท็ดเมื่อเห็นลิสยอมมาพบเขาก็ดีใจจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตอนต้นเรื่องเธอมองเขาอย่างสงสัยก่อนจะถามเขาจำวันแรกที่พบกันได้ไหมเขาโกหกเธอตั้งแต่แรกพบกันหรือเปล่าเขาเลยตอบเขารักเธอตั้งแต่แรกเห็นจริงๆจากนั้นก็พูดเหมือนเดิมเขาไม่ได้ทำร้ายผู้หญิงพวกนั้นและเธอเองก็รู้ดีเขาจะทำแบบนั้นได้ยังไงเพราะไม่เคยลงไม้ลงมือหรือขึ้นเสียงกับเธอเลยสักครั้ง เธอที่โมโหเลยบอกเธอคือคนที่ส่งรายชื่อของเขาให้ตำรวจเองตอนแรกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อแต่พอรู้เธอโทษตัวเองมาตลอดที่ทำให้เขาต้องติดคุกและรู้สึกผิดที่อาจช่วยเหยื่อได้บ้างถ้าไม่เชื่อคำพูดของเขาพร้อมกับอยากรู้ความจริงสรุปเป็นฝีมือของเขาหรือเปล่าแต่เขาก็ปฏิเสธเธอเลยเดาเดี๋ยวเขาคงจะบอกพวกนักสืบเป็นฝีมือของเขาเพราะอยากยื้อเวลา เขาที่ถูกเธอจับไตได้เลยแก้ตัว ถ้าเขาจะสารภาพก็แค่พอพูดไปตามที่คนพวกนั้นอยากได้ยิน แต่เขาไม่ได้ทำจริงๆ เธอที่สุดทนเลยบอกถ้าเรื่องนี้ต้องจบก็ต้องจบด้วยความจริงเท่านั้น หลังลิสพยายามไล่ถามเท็ดหญิงสาวคนนั้นคนนี้เป็นเหยื่อของเขาหรือเปล่า แล้วเขายังปฏิเสธไม่เลิก เธอที่โกรธจัด เพราะหนึ่งในเหยื่อเป็นเยาวชนก็ตะคอกเขา เพราะโกรธที่เธอปล่อยให้เขาได้เข้าใกล้ลูกของเธอ นั่นเลยทำให้เขาโกรธด้วย แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิม เขาไม่ได้ทำเรื่องพรรค์นั้น เธอที่เริ่มหมดหวังในตัวเขาเลยถามอีกครั้ง และเขาเคยคิดลงมือกับเธอบ้างไหม แต่เขาก็ไม่ตอบ เพราะคนพวกนั้นรอฟังอยู่ แต่เธอก็ไม่สน เพราะเธอบอกความจริงกับเขาแล้ว เขาก็ควรบอกความจริงกับเธอ เนื่องจากตลอดหลายปีที่ผ่านมา สิ่งนี้มันกัดกินชีวิต จนเธอเริ่มจะทนไม่ไหว จึงอยากขอร้องให้เขาช่วยปลดปล่อยเธอเสียที เขาที่รักเธอและทนเห็นเธอเจ็บปวดไม่ไหวเลยสารภาพว่าเป็นฝีมือของเขา และเขาก็สามารถทำได้กับทุกคนที่ไม่ใช่เธอ เมื่อลิสรู้ความจริง เธอก็นำภาพเหยื่อรายหนึ่งมาให้เขาดู แล้วถามชิ้นส่วนอยู่ที่ไหน ซึ่งทีแรกเขาก็โกหกว่าสัตว์ป่าคงลากไป แต่เธอก็ไม่เชื่อ แล้วอยากให้เขาบอกความจริง พอเป็นภาพที่ติดอยู่ในใจของเธอมาตลอด สุดท้ายเขาเลยยอมบอกมันหายไปเพราะเขาเลื่อยทิ้ง เธอที่ตกใจและไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก จึงรีบออกจากห้องเยี่ยม ส่วนเขาพอเห็นเธอไปแล้วก็รีบปาดน้ำตา แล้วลบสิ่งที่เขียนออก เพราะต่อไปจะต้องคุยกับนักสืบ ซึ่งพอนักสืบเข้ามา เขาก็รับสายแล้วยิ้มให้กับนักสืบครับ ด้านลิสเธอเสียใจมาก เพราะเคยเชื่อใจเท็ดมาโดยตลอด แถมยังเคยให้เขาช่วยเลี้ยงดูลูก จึงไม่แน่ใจอีกแล้ว เขาเคยตั้งใจจะทำร้ายเธอกับลูกบ้างไหม ที่สำคัญตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันยังมีความสุขนั้น เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องมาโดยตลอด เธอเลยอดที่จะเสียใจไม่ได้ ก่อนจบเมื่อเพื่อนร่วมงานพาลูกมารับลิส ทั้งคู่ก็พากันเข้ามากอดเธอ พร้อมๆกับมีข้อความบรรยายว่า เท็ดถูกประหารชีวิตในวันที่ 24 มกราคม ปี 1989 โดยหลายวันก่อนวันประหาร เขาสารภาพว่าลงมือฆาตกรรมกว่า 30 ศพ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่าจำนวนเหยื่อจริงๆ น่าจะเยอะกว่านั้น ในขณะที่ลิสกับลูกก็ยังคงอาศัยอยู่ในรัฐวอชิงตัน ส่วนคาร์โลก็ให้กำเนิดลูกสาวของเท็ดตอนที่เขาอยู่ในแดนประหาร สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของทีโอดอร์โรเบิร์ตบันดี หรือเท็ดฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารหญิงสาวหลายราย แต่สุดท้ายก็มาถูกจับได้พอลิสหรือคนที่เท็ดรักที่สุด เห็นเขาเหมือนภาพสเก็ตของคนร้าย เลยให้ชื่อเขากับทางตำรวจ จนนำมาสู่การจับกุมตัว สืบสวน สอบสวน จนเท็ดถูกตัดสินประหารชีวิตในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Extremely Wicked Shockingly Evil and Vile หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.7 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ